สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 434 นะครับ มีพระสวยๆ22 รายการมานำเสนอนะครับ 20 รายการแรกก็องค์ละ200 บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษ 2 รายการนะครับ 21 กับ 22 เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับชมคลิปก็นี่เลยนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรเข้าไปปึ้ง ไลน์ชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ พี่กิติศักดิ์ชื่นชมนะครับ ถ้าใครดูไลฟ์นะครับ หรือว่ารู้จักนะครับ ช่วยติดต่อกลับผมด้วยนะครับ อยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ เริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 434 เลยนะครับ รายการที่ 1 เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ การจัดจ้านเลยนะครับ รายการที่ 2 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เหมือนจะมีกระเทาะข้างนะครับทางนี้นะ กระเทาะบนหักหลายชิ้นเลยนะครับ เป็นพระทำร่วงเขาต่อกามานะครับ พระชำรุดนะครับ มีต่ออยู่หลายชิ้นนะครับ นี่นะครับมีหักนะ รู้ว่ามีนี่นะครับมีชำรุดนะครับ รายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 3 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ อยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ นี่เป็นรายการที่ 3 นะครับ ซุ้มสอบๆมานี้นะครับ ตัดชิดมาหน่อยนะครับ รายการที่ 4 ก็ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะครับ อันนี้ก็มีหักนะครับ มีชำรุดนะครับ หักกลางนะครับ รายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 5 เป็นพระปกลูกยอนะครับ เนื้อดินนะครับ ปกลูกยอเนื้อดินนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆนะครับ เป็นพระกุนะครับ รายการที่ 6 เป็นพิมพ์พระคงนะครับ เป็นพิมพ์พระคงลำพูนนะครับเนี่ยพระคงนะครับ รายการที่ 7 เป็นนกนะครับ นกหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ แต่ว่าศิลปะดีนะ ทำเพื่ออะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ เป็นรายการที่ 7 นะครับเนี่ย เป็นนกนะครับ รายการที่8เป็นพระกุเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุเนื้อดินนะครับเป็นพระกุเป็นพระแผงนะครับ เป็นพระพุทธนั่งนะครับ3 6 9 องค์นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 องค์นะครับ10 องค์นะครับนี่ อยู่ในแผงเดียวกันนะครับรายการที่8รายการที่9เป็นพระปิดตานะครับใบลานนะครับวัดกุดโง้งนะครับปี19นะครับ เป็นวัดกุดโง้งชลบุรีนะครับ19หรือ15เนี่ยนะครับนี่ ไม่รู้ปีอะไรนะครับเป็นอ่านไม่ค่อยออกนะ แต่รู้ว่าเป็นปู่ทิมปลุกเสกนะครับน่าจะ1กว่านะครับปี1กว่า รายการที่10เป็นเสือหล่อโลหะนะครับ ทองเหลืองนะครับนี่ เขียนว่าหลวงพ่ออะไรนะ ลองอ่านให้นะครับ เป็นเสือหลวงปู่เจือนะครับหลวงปู่เจือนะครับนี่ เสือหล่อโลหะทองเหลืองหลวงปู่เจือนะครับ นี่นะครับเป็นทองเหลืองนะครับด้านหลังมียันมีอักขระนะครับเป็นรายการที่10รายการที่11เป็นพระกิ่งนะครับ กิ่งหล่อโลหะนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เหมือนจะมีเขียนนะครับ คล้ายๆเขียนด้านล่างนะครับว่าเป็นหลวงพ่อแดงไม่รู้แดงไหนนะครับเนี่ยเป็นรายการที่11นะครับ รายการที่12เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับเป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับ นี่นะครับ ปี20นะครับ ปี21นะครับปี21เป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับ เหรียญปี21นะครับนี่ ไม่รู้ออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับปี21นะครับ รายการที่12รายการที่13เป็นพระนอนไสยญาตินะครับ เป็นพระนอนไสยญาตินะครับเนื้อผงนะครับ รายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นพระลีลานะครับหนังตะลุงนะครับ เป็นพระลีลาหนังตะลุงนะครับนี่ เป็นเนื้อผงนะครับ รายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นเต่านะครับ ทรงเป็นเต่ารูปสังกัจจายอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังมียันนะครับ ไม่ทราบนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เป็นรายการที่15นะครับนี่ รายการที่16เป็นพระนางกวักนะครับ หลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับ เป็นรายการที่16นะครับ นางกวักหลวงพ่อทาบนะครับ รายการที่17เป็นพระเนื้อชินตะกั่วนะครับ เป็นพิมพ์สมเด็จนั่งนะครับ ใหญ่กว่าคะแนนนิดนึงนะครับ เป็นตะกั่วนนนะครับ เก่านะครับ ผมไม่ทราบที่นะครับ เป็นรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระขุนแผนนะครับ เนื้อผงนะครับ ด้านหลังยันคล้ายหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อผงนะครับนี่รายการที่18นะครับ รายการที่19เป็นเนื้อผงนะครับ ถักลวด คล้ายๆก้นหอยเป็นเนื้อผงนะครับ ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับ แต่เก่าดีนะครับนี่ เป็นรายการที่19นะครับ รายการที่19ครับ รายการที่20เป็นพระขุนแผนนะครับ เนื้อผงขาวนะครับ เป็นทรงห้าเหรียญสวยๆเลยนะครับเนี่ย รายการที่20นะครับ ครบ20รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นงั่งนะครับ เป็นรายการที่21นะครับ เป็นงั่งรายการที่21หน้าตักอยู่ที่ เซนกว่าๆนะครับ หรือประมาณ2เซนนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่2นิ้วนะครับ เป็นง่างตาแดงนะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับ นี่เป็นรายการที่21นะครับ ผมเอาที่300บาทนะครับนี่ เป็นรายการที่21นะครับ คนก็อุดเก่งอย่างนี้นะครับ เป็นรายการที่21นะครับ300บาท รายการที่22เป็นงั่งนั่งชันเข่านะครับ ตาไม่แดงนะครับ ตาเป็นทองแดงนะครับ ส่วนสูงที่3นิ้วนะครับ หน้าตักอยู่ที่ ประมาณนิ้วกว่าๆนะครับนี่ เกือบนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ผมเอาที่400บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่เป็น2หน้านะครับ อีกฝั่งเป็นเปิดนะครับ อีกฝั่งเป็นงั่ง อยู่ด้วยกันนะครับ400บาทนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นงั่งฝั่งหนึ่งเป็นเปิดนะครับ อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ2หน้านะครับ นี่ผมเอาที่400บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการที่22นะครับครบ22รายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ